ได้มีโอกาสไปดูเพจที่ชื่อว่า Future Trends นะครับ ซึ่งแนะนำเลยนะครับ เป็นเพจที่ให้ความรู้ที่คนทำงาน HR เนี่ยควรจะต้องดูจะต้องติดตามเพจหนึ่งเลยนะครับ ผมเชื่อเลยครับว่า ถ้าเราไปขวนขวายหาความรู้ในช่องทางเพจนี้นะครับ จะได้ความรู้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เอามาใช้ในการบริหารงาน HR ไม่ว่าจะเอามาใช้ในเรื่องของการพัฒนาภาวะผู้นำนะครับ โดยเฉพาะท่านทั้งหลายที่ทำงาน HR อันนี้แนะนำเลยนะครับ เรียกว่าแนะนำมากๆเลย พลาดไม่ได้เลยนะครับ มีข้อความเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก มีเนื้อหาเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย เมื่อวานนี้เองนะครับ ที่เผยแพร่ถึง Future Trend เนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องของ Core Skill ในปี 2030 ซึ่งคุณชนันทิดาพลอยพลายนะครับ ซึ่งเป็นคนเขียนเรียบเรียงเนื้อหามาเผยแพร่อยู่ในเพจของ Future Trends เนี่ยนะครับ ก็ได้สรุปไว้อย่างน่าสนใจมากเลย ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับ อยากให้ท่านทั้งหลายที่ทำงาน HR ท่านผู้ฟังที่ติดตามเนี่ยก็ไปลองฟังดูนะครับ เอาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ในด้านล่างของตัว YouTube ก็แล้วกันนะครับ ท่านลองไปติดตามดูอยากให้ดูนะครับ เรื่องที่น่าสนใจมากเลยที่คุณชนะธิดาสรุปมานะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่า Future Trends สรุปมาก็แล้วกันนะครับ เป็นเนื้อหาที่ World Economic Forum เผยแพร่ในรายงานที่ชื่อว่า Future of Jobs Report ปี 2025 นี่เองนะครับ บอกว่า มันมีทักษะอยู่หลายๆทักษะเลยนะครับ ที่คนทำงานในองค์กร รวมทั้งสถาบันการศึกษาเนี่ย จะต้องเตรียมความพร้อมจัดการ แล้วก็จะต้องเอาเรียกว่าเร่งจัดการกันแล้วกัน โดยเฉพาะในองค์กรเนี่ยจะต้องเร่งจัดการเพื่อให้คนทำงานในองค์กรของเราเนี่ยมีทักษะเรื่องแบบนี้จริงๆ รองรับโลกวันนี้นะครับ แล้วก็รองรับในช่วง อาจจะอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้านะครับ ผมเชื่อว่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มีทักษะอยู่หลายเรื่องที่อยากจะมาประมวลและสรุปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ความยืดหยุ่น การปรับตัว ความคิดสร้างสรรค์ เรื่องภาวะผู้นำ ความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยี ความใฝ่รู้และการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมทั้งความสามารถในการคิดวิเคราะห์ อันนี้ยังจัดอยู่ในกลุ่มทักษะที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ ที่เรียกว่าจำเป็นจะต้องมีเนาะรองรับในวันหน้า แต่เอาจริงๆท่านลองมาคิดดูนะ ในโลกการทำงานของเราเนี่ย เรื่องของความคล่องตัว ความยืดหยุ่น การปรับตัวเนี่ย เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เรื่องของภาวะผู้นำ เรื่องของความใฝ่เรียนรู้นะครับ การใฝ่รู้นะ เรียกว่าเรียนรู้แบบตลอดชีวิตเลยอย่างนี้ดีกว่า โดยเฉพาะการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราคุยกันมานานแล้วแหละ และเราจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่เราจะต้องพัฒนา แต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันใช้เวลานาน ความคิดวิเคราะห์ ความเข้าใจในความเทคโนโลยีอาจจะง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าความคิดวิเคราะห์เนี่ยเพื่อให้คนสามารถ คิดวิเคราะห์นะครับสามารถไปตัดสินใจสามารถที่จะไป จัดการ ลงมือทำงานเรื่องใดที่มันสมเหตุสมผลที่มันจะส่งผลดีต่อองค์กรเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ จริงอยู่ ต่อให้มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันจำเป็นต้องทำครับ และคนที่มีบทบาทสำคัญมากๆเลยก็คือ HR HR ลองคิดดูนะครับ เราจะฝึกอบรม เราจะพัฒนาพนักงานเรื่องนี้นะ สมมุติเฉยๆนะเอาสักเรื่องเดียวกันแล้วกันเนาะเรื่องของ การคิดวิเคราะห์ ท่านต้องไปนั่งออกแบบครับ ว่าการคิดวิเคราะห์เนี่ยจะเรียนรู้โดยหลักสูตรอะไร เป็นวิทยากรคนไหนเป็นวิทยากรภายในหรือวิทยากรภายนอกเนื้อหาหลักสูตรจะต้องเป็นประมาณไหนที่ การเรียนรู้เรื่องการคิดวิเคราะห์ของสายโรงงานก็อาจจะแนวนึงเนาะอาจจะแตกต่างไปบ้างจากสายสำนักงานแต่สิ่งที่สำคัญก็คือไม่ได้เรียนรู้แต่เรื่องกว้างๆเนาะจะต้องแบบสามารถเอาไปปรับใช้ในการทำงานได้จริงๆงั้นก็แปลว่าอะไร งั้นก็แปลว่าไอ้ตัวหลักสูตรเนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากับเรื่องการติดตามผล ว่าจะเอาความรู้จะเอาความสามารถทักษะในการคิดวิเคราะห์เนี่ยไปปรับใช้กับการทำงานอย่างไร พอๆกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์นั่นแหละครับ เราเชิญใครมาเป็นวิทยากรก็สามารถแนะนำได้แหละครับว่าไอ้ความคิดสร้างสรรค์มันคือการคิดแบบนั้นนะคิดแบบนี้นะ แต่จะคิดในงานยังไงให้มันสร้างสรรค์กว่าเดิมเนี่ย มันจะต้อง ไปลงมือปฏิบัติจริงไหมมันจะต้องเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้กับการทำงาน โอเคไหมครับดังนั้นเมื่อท่านฟังเนื้อหานี้ประกอบกับการอ่านเนื้อหาใน Future Trends เนี่ยนะครับผมแนะนำ คิดต่อครับคิดต่อ ไอ้ความใฝ่เรียนรู้และการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ย เอ๊ะมันจะต้องเป็น self learning ไหมมันจะต้องเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองไหมแต่ว่าถ้าเราไม่บอก แล้วไม่อบรมบ่มเพาะกับพนักงานเนี่ย คิดว่าพนักงานจะใส่ใจหรือดูเรื่องนี้ไหมล่ะจริงไหม งานน่ะมันยากขึ้นเป็นลำดับลำดับ ต่อให้เราจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเอา AI มาประยุกต์ใช้ได้เอาเรื่องของ Data Analysis เอามาช่วยงานนะครับในองค์กรของเราเนี่ยผมว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ถ้าคนเราไม่ใฝ่ที่จะรู้มันนะ ไม่ใฝ่ที่จะหามันนะเอามาปรับใช้กับการทำงานนะ ยิ่งขาดความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีด้วยแล้วก็ยิ่งไปใหญ่เลยจริงไหมครับ หลายๆคนนะรู้ผมเชื่อว่ารู้เลยแหละ AI มันจะสำคัญประมาณไหนแต่มันนึกไม่ออกนะครับจะเอา AI มาปรับใช้ในองค์กรของเราในงานที่เขารับผิดชอบยังไงอ่ะมันต้องเกิดจาก ความใฝ่รู้ก่อนไหม โอเคไหมครับเอาล่ะต่อไปมันจะมีหลายๆเรื่องเนาะที่ ผมขอหยิบเฉพาะเรื่องที่จำเป็นจะต้องรู้เนาะย้ำ รายละเอียดเนี่ยท่านสามารถไปดู ใน Future Trends ได้นะครับเป็น Facebook ท่านพิมพ์ตรง Search Bar ของ Facebook นะครับท่านพิมพ์ว่า Future แล้วก็วรรค Trends นะครับ Trends ที่แปลว่าแนวโน้มอ่ะ แล้วก็ค่อยๆเปิดไล่ดูนะครับน่าสนใจมากเลย ทักษะเรื่อง การบริการลูกค้า ทักษะเรื่องการจัดการทรัพยากรและการดำเนินการอย่างเงี้ยนะครับการดำเนินงานเนาะที่เรียกว่า operations นะครับ ความเชื่อถือ ได้ในการทำงานความใส่ใจในรายละเอียดที่เรียกว่า attention to detail เนี่ย ใน World Economic Forum ในรายงานที่ว่าไปเนี่ย เรียกว่าเป็น steady skill เป็นทักษะที่ทรงตัวอยู่ ผมเดาเอานะว่าทักษะที่ทรงตัวมันหมายความว่าจำเป็นต้องมีแหละ ก็ต้องมีก็ต้องพัฒนาไปแหละถ้ายังไม่พัฒนาก็พัฒนาซะ กลายเป็นทักษะที่ยังคงใช้ได้อยู่เนาะ สังเกตดูนะครับ ความเห็นอกเห็นใจอย่างเงี้ยการรับฟังอย่างตั้งใจอย่างเงี้ยเราคุยกันมานานแล้วครับก็คุยต่อครับ การบริการลูกค้าไม่ว่าจะภายในหรือภายนอก การทำงานอย่างใส่ใจในรายละเอียดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครอยู่สายงานไหนอยู่ตำแหน่งไหนผมว่าก็ต้องพัฒนาโอเคไหมครับ HR ก็ต้องคิดแหละครับว่าเอ๊ะเราจะดีไซน์หลักสูตรเป็นคอร์สขึ้นมาเฉพาะไหมเอ๊ะหรือว่าเราจะเอารายการต่างๆเหล่านี้ไปออกแบบเป็น competency รายการใหม่ๆก่อนเลยดีไหมนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ ผมเองผมคิดอยู่เหมือนกันนะว่าผมจะจัดหลักสูตรสักหลักสูตรหนึ่งเนาะที่ เชิญคนทำงาน HR มาเนี่ยนะครับแล้วก็มานั่งวิเคราะห์ด้วยกันสิครับว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ย ไอ้ทักษะพวกเนี้ยพอเราจะทำมันออกมาเป็น competency เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนดีแล้วก็แนะนำเพื่อให้แต่ละองค์กรนำไปปรับใช้โอเคไหมครับ ต่อไปเป็นกลุ่มอีกทักษะหนึ่งเป็นกลุ่มทักษะอีกกลุ่มหนึ่งที่ Future Trends เนี่ยสรุปออกมาว่า จะลดความสำคัญลงในอนาคตภายหน้านะ ความคล่องแคล่วความแม่นยำของกล้ามเนื้อโอเคไหมครับการอ่านการเขียนทางคณิตศาสตร์การ ประมวลผลทางประสาทสัมผัสความเป็น global citizenship หรือพลเมืองโลกอย่างเงี้ย ผมว่า บางทีมันฟังยากเหมือนกันเนาะ ความสามารถในการประมวลผลทางประสาทสัมผัสอย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันฟังยากเนาะเอาล่ะ ผมเน้นว่า HR คงต้องหยิบบางตัวเนาะ หยิบบางเรื่อง มานั่งดู มาวิเคราะห์ดูเพื่อจะเอาไปใช้ในองค์กรของเราไปทำ competency เอาไปวางแผนพัฒนาบุคลากรไปหาคนเข้ามาร่วมงานในองค์กรของเราก็ว่ากันไปนะครับ ใน Future Trends เนี่ยยังสรุป เรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ สิ่งที่ โรงเรียนสถาบันการศึกษาควรจะต้องทำ โอเคไหมครับแต่ผมไม่พูดถึงนะ ยกตัวอย่างเช่นว่าการสร้างความคุ้นเคยทางเทคโนโลยีใหม่ว่าจะเป็น AI Big Data Cyber Security ให้กับนักเรียนนักศึกษา ปลูกฝังเรื่องความใฝ่รู้การเรียนรู้ตลอดชีวิต โอเคไหมครับ ฝึกฝนทักษะเรื่องการคิดวิเคราะห์การคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยแต่น่าสนใจ มหาวิทยาลัยต่างๆสถาบันการศึกษาจะก้าวพ้นตำราตัวเองหรือเปล่าผมยังไม่มั่นใจเลยนะครับทักษะพวกนี้ยังไม่เห็นมี คอร์สอะไรที่จะมาเสริมความสามารถ ของนักเรียนของนักศึกษา มากนักนะครับ ตอนที่ผมเรียนระดับปริญญาเอกเนาะ บรรดาทางบัณฑิตวิไลของมศวเนี่ยเขาก็แบบ มาฝึกอบรมเรื่อง soft skill อ่ะ ให้กับ นักศึกษาระดับปริญญาเอกครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะถึงแม้มันจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะแต่ว่าผมว่าไม่ต้องเป็นระดับปริญญาเอกไหมเอาปริญญาตรีดีกว่าไหมที่ต้องไปก้าวสู่โลกของการทำงานน่ะ มันน่าจะลงตัวมากกว่าไหมแต่ถ้าทำอยู่แล้วก็โอเคแต่มันไม่ใช่การฝึกอบรมแล้วมันจบนึกออกไหมฮะ มันต้องแบบมี intervention มันต้อง มีการให้น้องได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ เรียกว่าทำจนเกิดความเคยชินนะ เกิดนิสัยความใฝ่เรียนรู้อะนะครับเกิดนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะ เกิดทักษะความสามารถในการคิดวิเคราะห์ เกิดความสามารถในการคิดสร้างสรรค์จริงๆจังๆในโลกของการใช้ชีวิตของเขาเชื่อมโยงต่อไปในโลกของการทำงานในภายหน้าเนี่ย อันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทาย ของสถาบันการศึกษาแต่ก็ไม่มั่นใจนะว่ามหาลัยจะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ต่อให้แบบ เราจะมี เรื่องที่เป็นความรู้เผยแพร่แบบนี้ออกมาเยอะแยะมากมาย มันไม่เท่ากับหนึ่งลงมือทำโอเคไหมครับ10คนรู้มันก็ไม่เท่ากับ1คนที่เอาความรู้มาลงมือทำจริงจังๆมันจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับ เอาละ ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยที่อยากจะสรุปตอนท้ายเนี่ยก็คือว่า สำหรับคนทำงานนะครับ ทักษะของคนทำงานเนี่ยครับ เชื่อมโยงไปถึง HR เนาะว่า HR จะทำยังไงจึงจะทำให้คนทำงานในองค์กรของเราเนี่ยมีทักษะความสามารถแบบนี้ นะครับในส่วนที่สรุปออกมาก็จะเป็นว่า มันคงต้องมีการ up skill เนาะ up skill หมายถึงพนักงานก็ต้องแบบรู้แล้วว่าเฮ้ยมันจะต้อง up skill ตัวเองนะมันจะต้องหา new skill ใหม่ๆมาเพื่อ ทำยังไงดีทำให้ เราสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็จะเป็นหลักประกันอันหนึ่งสำหรับความมั่นคงในการทำงานในโลกวันหน้าเนาะเช่น ความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเป็นทักษะใหม่ๆที่ต้องมีความรู้ความรอบรู้ความเข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย เรื่องภาวะผู้นำที่ต้องดูแลตัวเองให้ได้ลักษณะแบบนี้การทำงานข้ามสายงานนะครับความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลความสามารถในการ แก้ไขปัญหาโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งที่ ผมคิดว่า HR คงจะต้อง ย้อนกลับไป ดูสักนิดหนึ่ง สังเกตไหมครับว่า ไอ้ทักษะพวกเนี้ย ที่จะต้องพัฒนาไว้รองรับโลกวันหน้าแล้วก็ใช้ได้ในวันนี้ ส่วนมากมันเป็น hard หรือมันเป็น soft skill ครับท่านว่าจากที่ฟังมาเนี่ยผมว่ามันเป็น ด้าน soft skill เป็นหลักจริงไหมครับ การสื่อสารก็ดีความเห็นอกเห็นใจก็ดีความเข้าอกเข้าใจเรียกว่า empathy ก็ดีเรื่องภาวะผู้นำก็ดีนะครับความคล่องแคล่วยืดหยุ่นในการทำงานก็ดีการให้บริการลูกค้าก็ดีความใส่ใจในรายละเอียดก็ดีเนี่ย ผมว่ามันเป็น soft skill ของคนมันเป็น soft side ของคนและบางตัวมันเป็นเรื่อง attribute ของคนด้วยซ้ำไปเช่นความใส่ใจในรายละเอียดเนี่ยเป็นเรื่องของมุมมองทัศนคติของคน โอเคไหมครับอาการคิดวิเคราะห์เรื่องของความคิดสร้างสรรค์การปรับตัวอย่างเงี้ยความคล่องตัวอย่างเงี้ยเป็นเรื่องทักษะชัดเจนมากนะครับ เรา ลองเอาเรื่องพวกนี้นะครับ เอาไป คิดต่อยอดดูซิ ในองค์กรของเราจะทำอย่างไรดี นะครับถ้าจะต้องออกแบบ ในการหลักสูตรเนาะในการมาพัฒนาบุคลากรเนี่ยก็เน้นเรื่องพวกนี้ครับ มันจำเป็นต้องได้ใช้ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็เป็นการเอาความรู้ที่เรา ได้มาจากการสรุปของ Future Trends จาก World Economic Forum แบบเนี้ย เอามาคิดต่อยอดแล้วก็ใช้งานในองค์กรของเรานั่นแหละครับ คือบทบาทหน้าที่ของคนทำงาน HR ยุคนี้ที่ท่านทั้งหลายจะต้องไม่ลืมครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ